พี่น้องชาว โลกทุกคนครับ แล้วก็ ชาว เฟซบุ๊ค ยูเซอร์ทั้งหลาย วันนี้ก็พบกับผมนะครับ พี่ยักษ์เขียวพากินนะครับ แล้วก็น้องชายครับ
สวัสดีครับผมเบสพาแดกครับ
ก็มื้อนี้ก็มี เมนูมานำเสนอครับ ผัดมาม่าใส่ผงหม่าล่าครับ แล้วก็ ของกับครับบักแตงครับบักแตง แล้วก็ผักสลัดครับ กรอบๆครับเนี่ย กับกะหล่ำกรอบๆเลยครับ อัน มื้อนี้ก็ บ่มีหยังหลายครับเบิ่งข้างหลังผมโลดนี่ เบิ่งเลยนี่ ของเด็ดน่ะ คันฮอด1,000ซับนะครับ ผมสิฉลองเลยนี่ซื้องัวน้อยตัวหนึ่งนี่ซื้อควายน้อย พร้อมแล้วบ่ครับ ขาดบ่ได้ก็คือสโลแกนผมเด้ รูปบ่หล่อพ่อบ่รวยเด้ครับ แถมซื้อหวยก็บ่ถูกเด้ เป็นจั่งใดครับงวดที่แล้ว422อะมีไผถูกแหน่ครับ พร้อมแล้ว คันพร้อมแล้วก็มาเลยครับนำกันเลยนี่
จัดก่อนเลยครับ
คำใหญ่เลยนี่ เบิ่งเลยครับพี่น้อง เบิ่งเลยครับท่านผู้ชมนี่
เบิ่งครับพี่ยักษ์เขียวที่จัดให้ก่อนนะพี่น้อง
โอ้น้ำลายไหลเลย
ปล่อยก่อนเลยนะพี่น้อง ว่าแซ่บพี่น้อง กับผักนะ
กะหล่ำกรอบนี่เหรอ กรอบดีครับพี่น้อง
รสชาติเป็นไงครับ
สุดยอดครับแซ่บอีหลีมื้อนี้
มาอยู่บรรยากาศอีกพี่น้องโอ้ย เป็นไฟอยู่ข้างหลังเลยพี่น้องเป็นฟาร์มเลยนะเป็นคอกนะไม่เป็นฟาร์มหรอกเป็นคอกนะ
ข้างๆก็ ไก่ครับไก่ตี ผู้ใดสนใจก็มาเม้นได้ครับ เบิ่งเลยนะคำใหญ่
โอ้ย สัตว์ครับโอ้ยพี่น้อง มื้อนี้นะครับ ปานนะครับปานนะไม่ได้มาแล้วนะพี่น้องนะ EP นี้นะแต่ EP หน้านะอาจจะเป็นไก่อบฟางนะครับ สามคนพวกผมนะครับกับพี่ยักษ์เขียวนะครับ ส่วนเลยพี่น้อง
วันนี้น้องชายปาน ติดธุระนะครับ แกไปซ้อมบอลนะครับ แกเลยบ่ได้มานำ เอาไว้คลิปหน้าพุ่นล่ะครับ เออเขาท่าปะ
โอ้ยแซ่บขนาด
มันคือละ วิธีบ้านๆฮะ
ลาบต้องมาแล้วมือหนาพี่น้อง หอมข้าวคั่วแซ่บๆนะกินใส่กับข้าวแต่มื้อนี้นะเป็นเส้นมาม่าอยู่แล้วพี่น้อง บ่ได้ใส่กับข้าวหรอกแซ่บไปแล้วนะ
อ๋อพี่น้องเบิ่งกัน
มีโตเกียวถาดปิดท้ายอยู่นะพี่น้อง เบิ่งครับ ของหวานตบท้ายนะ แห้งเผ็ดแห้งคอนโอ้ยปนกันไป ถ้าผู้ติดตามนะครับของพี่ยักษ์เขียวนะพี่ยักษ์เขียวนะถึง100 ซับนะครับซีสลองไงก้อนเลยครับ พี่ยักษ์เขียว
ไก่อบฟางครับ
ไก่อบฟางครับพี่น้อง ต้องสนองนะครับ
จะลองนี้แล้วครับขั้นหอดพันซับ100 ซับไปเลย จัดให้ได้เบิดครับ อยากให้ผมกินเมนูอิหยัง เมนใต้คลิปมาเลย เดี๋ยวจัดให้ครับ เพื่อพี่น้องได้เบิ่งผมเฮ็ดได้เบิด ผมหาเชฟใหม่อาจจะบ่ถูกใจหรือ ก็ขอโทษขออภัย ผมจะนำมันไปปรับปรุงหรือแก้ไขใหม่ ผมก็ฝากติดตามผมแหน่
อาจจะเสียงไก่ขันนี่พี่น้องนะมันอยู่ใกล้ๆนะ กับฟาร์มไก่เพิ่นนะเนี่ยออกไก่เพิ่น ฟังไปนะครับพี่น้องนะบรรยากาศอะไรสินะครับบ้านๆนะ
มันก็เสียงผักกะหล่ำนะครับกรอบดีขึ้น เราเมื่อ เดี๋ยวผมหยุดงานนะครับ ผมจะพาไปเปลี่ยนบรรยากาศ อยู่เถียงนาน้อย คอยนาง
คอยนางก็มาเลย คลิปที่แล้วนะได้กินไปนะครับ พี่น้องกับ เมนูนะครับบักขามนะ ไม่ใช่บักขามที่เรา <laughs> บ้านเล่นบักขามนะลงเอิ้นบักขามนะบ้านพี่ยักษ์เขียวไม่ใช่บักขาม เมนูนะพี่น้องกินบักม่วงนะพี่น้องนะ EP นั่นนะ ไปลงไป แซ่บๆกันนะครับเปรี้ยวปาก ออกทางดากคือเก่านะกินแล้วไม่ได้ปะ คลิปนั่นนะสโลแกน ของน้องพี่ยักษ์เขียวนะ ส่วนที่บนคืนนี่แค่นะพี่น้องคำใหญ่คนนะ แดกครับพี่น้องแดก
สุดยอดเนี่ย ผัดมาม่ามาล่า โดดเข้ามาโลดนะทะลุกล้องมาโลดผู้ใดก็ได้เขามากินน้ำผมเนี่ย แซ่บอีหลีเลยครับคำนี้ครับ
ไปฟังเสียงไก่ไปนะพี่น้อง แดกครับ
คำนี้ครับ ผู้ใดอยากนำผมก็ โดดเข้ามาได้นะครับในกล้อง มานั่งข้างผมก็ได้ผมบ่แพงดอก แต่มื้อนี้ก็แซ่บอีหลี บ่ได้คุยพร้อม เลิกงานมานำเลยนะครับ
บ่เปลี่ยนบ่เป็นเบ็ดผ่าแดงพอเลยพี่น้อง ต้องเปลี่ยนซุมื้อนะกินนะ สุดๆนะพี่น้องเมนูนี้นะหมาล่านะ หมาล่าผงหมาล่าผัดใส่มาม่า
ฟังฟังครับเสียงสลัด กรอบดีแรง
กรอบแล้วหวานๆแม่นว่าพี่ยักษ์เขียว
แม่นครับหวาน โอ้ฝูงบินต่ำ อยู่ข้างหลังก็ทรง อยู่ข้างหลังพวกผมนี่ก็ทรงอยากนำเด้ครับ สงสัยกลิ่นมันแรงครับ
โอ้ยเหงื่อแตกเลยพี่น้อง <laughs> กินไปกินมา
ทั้งเผ็ดทั้งร้อนครับ ทำยังไงครับ
โอ้จดสิเบิดเลยพี่น้องพูดนะแซ่บบ่แซ่บก็เบิ่งเอาเด้อครับ
เดี๋ยวพยายามจะหาคลิป ที่มันเด็ดๆ อาหารเด็ดๆมาให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ เพราะช่วงนี้ผมก็บ่ ส่งน้ำแข็งครับ เวลามันอาจจะ เลิกค่ำแหน่ เพราะช่วงนี้มันก็อากาศร้อน มันก็ได้ขายดีครับน้ำแข็ง ผมก็ไปส่งแถวพู้นล่ะครับ ทางหนองคายพู้นล่ะ ฝากพี่น้องชาวหนองคายติดตามผมแหน่เด้อครับ พ้อไสอยู่ไสก็ทักได้ครับ ผมบ่แม่นคนหยิ่งหรอกครับ แต่ผมเป็นคนน่าอายนิดนึง
แดกครับพี่น้องนะ
มื้อนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะครับ กับสำหรับผัดมาม่าหม่าล่า กะผู้ใด มักผม กินแบบนี้ก็ อย่าลืมกดติดตามผมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไป เป็นกำลังใจให้ผม สู้ต่อไปครับ ผมก็ขอลาพี่น้อง ส่ำนี้นะครับ จากช่องพี่ยักษ์เขียวพากินนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ